ยิงดิฟ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมรีโวจะมาลากรถไถแต่ดันติดซะเองนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ กดไปนะไม่ต้องสนใจกูถ่ายเองแหละ นะครับวิน ไม่ต้องเร่งเยอะ โอ้ ตั้งพี่ตั้งน้อง นี่กับวิน นี่รถไถจมอยู่นั่นจะมากู้รถไถแต่ดันติดตัวเองไหมเนี่ย เราใช้วินดึงกันก่อน เลี้ยงวิน นะก็ขึ้นแล้วนะแม่เจ้าเวลาโคตรน้อยกันเลยทีเดียวเจียว นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะมาคิดวิธีว่าเราจะดึงไอ้เจ้าแทรกเตอร์เนี่ยขึ้นยังไงดี นะแม่เจ้า มาที่ร่มเลยที่ร่มเลยนะครับ ข้าวไปเลย ร้อน น้องก็หัวร้อนนะพี่ก็หัวร้อนนะมันก็แบบนี้แหละ เป็นธรรมดานะ นี่โคลนเต็มเลย แล้วก็นี่ต้องมีนะรถบรรทุกปาล์มบรรทุกดินเนี่ยวินต้องมี นะลงทุนไปเลยนะ 2-3 หมื่น นะ แน่นอนว่ามีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าพอเราจะใช้แล้วไม่มี นะคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับผม